สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับจูนนะคะ วันนี้นะคะจูนก็จะมาเล่าเรื่องการศัลยกรรมตาของจูนนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลย
และนี่ก็จะเป็นตาของจูนนะคะ ก่อนศัลยกรรมตานะคะ ตาก็จะมีความไม่เท่ากันนะคะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมารู้ก่อนว่าทำไมจูนถึงเลือกทำศัลยกรรมตานะคะ เพราะว่าตาของน้องจูนนะคะ จะมีปัญหาก็คือ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูไปด้วยนะคะ ตาจูนนะคะจะเป็นตาแบบ2ชั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นหลบในนะคะ ทุกคนนะคะก็เลยได้ตัดสินใจนะคะทำตานะคะ เพราะว่าตาของน้องนะคะมียิ่งอายุมากขึ้นนะคะ หนังตาก็ยิ่งตกลงมานะคะ คุณหมอจึงตัดหนังตาออกให้จูนนะคะ แล้วก็กรีดตาสองชั้นให้มันชัดยิ่งขึ้นค่ะแล้วตาสองชั้นอ่ะก็ไม่เห็นชั้นเลยนะคะ แล้วแต่งหน้ายากมากทุกคน แล้วก็เวลาแต่งหน้านะคะ มันเสียเวลามากจูนก็เลยตัดสินใจที่จะทำศัลยกรรมตานะคะค่ะ และคลินิกที่จูนเลือกทำนะคะ เป็นคลินิกเมโกะนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเพื่อนของจูนนะคะ ได้แนะนำมานะคะ เพราะว่าคลินิก เมโกะจะมีศัลยแพทย์นะคะ หมอเชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมด้านนั้นไม่ว่าจะเป็นปากตาจมูกนะคะ หรือว่าด้านอื่นๆนะคะ ก็มีหมอเฉพาะทางด้านนั้นๆเลยค่ะ เราก็เลยมั่นใจในตัวหมอมากปึ๊บปั๊บเสร็จวันนั้นแล้วก็โทรไป consult โทรไปตรวจเข้าไปหาหมอทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าเราสามารถที่จะทำตาสองชั้นได้ประมาณไหนได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็หน้าเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเราก็เลยมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ กับ เมโกะคลินิกค่ะ และคุณหมอที่จูนเลือกทำนะคะ เป็นคุณหมอจุติมานั่นเองค่ะ เป็นแพทย์หญิงนะคะ ซึ่งให้คำปรึกษาดีมากทุกคนแล้วแบบว่านี่นะคะ ตาของจูนนะคะ จะเป็นแบบนี่ดูดิ สวยมาก สวยจริงๆขนอันนี้จะแบบติดขนตานะคะ เนื่องจากว่าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรมา แต่งหน้าจะชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือแต่งเองนะ ไม่ได้มีช่างแต่งหน้านะคะ ทุกคนก็เลยแบบติดขนตาแบบแปลกๆหน่อยนะคะ นี่ ให้ดูแบบไกลๆ คือแบบรักเลย love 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 คุณหมอที่สุดแล้วค่ะ <laughs> เราจะมาดูความแตกต่างวันที่1วันที่2ถึงวันที่15ครบรอบ1เดือน2เดือนอะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันสวยมากและดีมาก ฉันไม่ได้โกหกจริงๆ ดู
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคลินิกนะคะ เป็นเมโกะคลินิกสาขาจตุจักรนั่นเองค่ะ และนี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ ก่อนไปผ่าตัดก็จะเป็นการ consult นั่นเองค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็ได้ทำตาสองชั้นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นจะยังไม่เห็นชัดนะคะเพราะคุณหมอใส่เปลือกให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าตาจะเป็นยังไงนะคะ
และนี่นะคะจะเป็นวันที่2นะคะของการผ่าตัดศัลยกรรมตานะคะ ก็จะมีอาการบวมนิดหน่อย วันนี้ก็จะเป็นวันที่3เลยค่ะ ก็จะเริ่มลดบวมลงมาแล้ว นี่นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นวันที่ 4 นะคะของการผ่าตัดแล้ว ตาเริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นวันที่ 5 เลยนะคะ ก็ยังมีอาการบวมอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่แทบจะไม่รู้เลยนะคะว่า เพิ่งศัลยกรรมตามา และนี่นะคะก็จะเป็นวันที่ 6 แล้ววันตัดไหมตื่นเต้นมาก นี่นะคะ ไหมยังคาอยู่ที่ตาเลยนะคะเพื่อนๆ คือสวยมากอะ และนี่นะคะก็จะเป็นหลังวันตัดไหมเลยค่ะ ก็เริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะคะ ตาก็เริ่มจะเข้าที่มากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะครบรอบ 14 วันของการตัดไหมค่ะ จูนก็จะแต่งหน้าอย่างนี้ออกมาข้างนอกเลยนะคะ ก็ได้เป็นลุคอย่างนี้เลย นี่ก็จะเป็นวันที่ 18 แล้วนะคะของการศัลยกรรมตา โอ้โห คือตาสวยมากอะทุกคน และนี่ก็จะครบรอบ 1 เดือนค่ะของการศัลยกรรมตาของจูนนะคะ โอ้โห ตาเข้าที่มากเลยนะคะ เพื่อนๆแต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่เสียเวลานานมาก และไม่ต้องเสียเวลาติดสติกเกอร์ตา2ชั้นเลยนะคะ
นี่นะคะเป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ คือมาถามจูนเยอะมากแล้วจูนแบบตอบไม่ไหวจริงๆเลยมาทำคลิปให้ดูวันนี้นะคะ ก็จูนศัลยกรรมตานะคะ ที่เมโกะปากก็ที่เมโกะนะคะเพื่อนๆใครที่อยากทำนะคะ ก็สามารถwalk in หรือว่าโทรไป consult ปรึกษาแพทย์ โทรไปสอบถามราคาโปรโมชั่นต่างๆได้ที่เมโกะเป็นเพจของเมโกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ข้างล่างเลยค่ะ